เราจะรีวิวไอ้ ไม้ ขนาดของไม้เนี่ย ที่เราใช้เนี่ยใช้เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเราวัดให้เพื่อนๆดูกันแล้วกันว่าใช้เท่าไหร่ ลองวัดหน่อยครับ ไม้ที่เราใช้ ตัวนี้นะครับ ยาว40เซนนะครับ ที่เราใช้ยาว40ยาว40เสร็จแล้วก็หนา ประมาณ10เซนนะครับ ไอ้10มิล10มิลหรือ1เซน
ครับตัวหนึ่ง
หนาประมาณนั้นแหละ เนาะ
ครับ
หนาประมาณ1เซน โอ้ เซนกว่าแหละ เดี๋ยวต้องดูให้ชัดๆหน่อย นี่มัน อ้าวตรงนี้ เลื่อนอีกทีดิ ตรงนี้เห็นชัด12 มิล หนา12มิล
ทั้งหมดเลยเหรอ
เซนนิดนึงอ่ะ1เซนกับ2มิล ไม้เนี่ยหนา เสร็จแล้วใส่เรามัดกันอยู่4อัน1
อ่าน
2 3 4ถ้าใครจะใส่5ก็ได้นะ6ก็ได้ไม่มีใครว่าหรอกใช่ไหม
สองสามสี่รวมหมด ครับ
อันนี้ก็คือมันก็จะไข่กันตรงนี้ไข่มันก็จะไข่ตรงนี้เนี่ยไข่ในนี้ไข่ตรงเนี้ยช่องว่างเนี่ย ทีนี้ไม้ที่เราใช้นี่ก็คือใช้ยางรัด ใช้ยางรัดตรงนี้ หัวท้าย เนี่ยรัดสองข้างเวลาเราจะใช้แล้วก็แกะออกแล้วก็ขูดไข่ขูดไข่ ขูดไข่แบบนี้ เนี่ยหยิบขึ้นมาดีนะครับขูดไข่ลงไปในนั้นนะ มีคัตเตอร์กับมีอะไร ยกขึ้นมาตรงนี้เลยยกขึ้นมาตรงนี้
แปลง คัตเตอร์กับแปลง
มีแบบนี้ ก็มีคัตเตอร์แล้วก็มีแปรง
แปลง
เนาะ
ครับ
แล้วนี้ก็คือไข่มันนี่ไข่แมลงวันลายสีมันจะสีเหลืองอ่อนๆแต่ถ้ามัน 2-3 วันไปแล้วนี่ก็สีเข้ม
สองวันเดียว เข้ม
สีทองเลย
ทอง
สีเข้มเลย
อันนี้ มันเพิ่ง
พอเข้มแล้วก็ออกจากอะไรออกจากไข่นี่เนาะก็เหลือแต่รังเนาะ
ช่วง
แล้วก็ลงอาหารไป ทีนี้อาหารในนี้เราก็จะมีล่อด้วยมีในนู้นเราจะวางอาหารล่อด้วยที่อยู่ในตะกร้าว่าการล่ออาหารต้องใส่อะไรบ้างนะใส่กากน้ำตาล น้ำหมักผลไม้รสเปรี้ยวแล้วก็
เห็นไหม นี่เห็นไหมยานี่
อะไรอีกครับใส่ เศษอาหารใส่ อะไรอ่ะไส้ปลาไส้อะไรหรือแป้งข้าวเหนียวก็ได้อะไรก็ได้ใช่ไหม
หลายอย่างใส่ได้หมดเลยนะ
ก็ใส่ไปแล้วแต่ใส่หมดให้มันมีกลิ่นก็ทบทวนนะวันนี้ก็จะบอกเพื่อนๆเรื่องของไม้ที่เราจะให้มันไข่นี่ก็คือ นี่เราใช้เป็นไม้ยางเนาะไม้ยางพาราธรรมดานี่แหละพาราวูดเนี่ย แล้วก็ยาว40ครับยาว40หนา12มิลแล้วก็เราวางอยู่ สี่
นี่ครับ
แผ่น
นี่นะไข่นี่มันที่เริ่มมานี่
ใช่เราวางอยู่สี่แผ่นเนาะ
ครับ
วางอยู่สี่แผ่นแล้วก็ ก็วางหลายมัดนะ
ร้อยมัด
หลายมัดเราไปดูที่ว่ามันมีกี่มัดอย่างในเนี้ยเราหนึ่งตะกร้าเนี่ยเราก็วางอยู่1 2 3 4 5 6 7 8มัด
แต่
8มัดก็คือมัด
แล้วแต่ที่นี่เราดูใช่ไหม
ละสี่ใช่ไหม
ครับ
มัดละสี่ 8มัดเป็นเท่าไหร่ครับ32แผ่นเนาะ
ครับ
32แผ่นตะกร้าหนึ่งอ่ะโดยประมาณ32แผ่นถ้าเราวาง2จุดก็64แผ่น ถ้าเราวาง3จุด4จุดก็เป็นร้อยๆแผ่นเหมือนกันนะ
ร้อยแผ่นครับ
อันนี้ก็คือแนะนำเพื่อนๆในการที่จะ วางแผนเนาะวางแผนในการที่จะ ล่อให้แมลงมาไข่ อันนี้ไม่ได้ล่อจากธรรมชาตินะ อันนี้คือ
อันนี้ล้อจริง <laughs> ล้อจริง
บอกให้มันมาไข่
ลงมาไข่ไม้
ในสถานที่ที่ควรไข่
ครับ
บอกให้มันไข่ในจุดที่เราจะเก็บเอาง่ายๆเนาะ
ครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
หันกล้องไป